ห้ามหยุดเครื่องเดี๋ยว OEE ไม่ได้ OEE คือค่าประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักร หมายถึงเมื่อใช้งานเครื่องจักร เครื่องจักรก็พร้อมที่จะให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่เสีย ไม่ช้า ไม่ว่าง ไม่รันเปล่า และผลิตแต่งานดีเท่านั้น ดังนั้นถ้าเครื่องเสีย OEE ก็จะ drop ถ้าเครื่องช้า OEE ก็จะ drop ถ้าเครื่องวิ่งเปล่า OEE ก็จะ drop และถ้าเครื่องผลิตงานเสีย OEE ก็จะ drop เช่นกัน ทำให้เครื่องห้ามหยุด ห้ามช้า ห้ามว่าง ต้องทำงานตลอดเวลา ใช่หรือไม่คะ ถ้าเครื่องหยุดค่า OEE จะเป็นอย่างไร เพิ่มขึ้น ลดลง หรือเท่าเดิม ก่อนที่จะตอบคำถามมาทบทวนสูตรหา OEE กันก่อนค่ะ OEE แบบ short form นะคะ เท่ากับ Standard Cycle Time คูณกับ Output แล้วหารด้วย Load Time หรือเวลาการทำงานค่ะ ถ้าเครื่องหยุด Output ก็ลดลง เวลาการทำงานก็ ลดลงเช่นกัน ตัวบนลดลงตัวล่างก็ลดลง ดังนั้นค่า OEE ก็ควรจะ เท่าเดิมค่ะ ดังนั้นถ้าไม่มีงานก็หยุดเครื่องชัตดาวน์ตามแผนการผลิตไปเลย และถ้าไม่หยุดเครื่องให้เครื่องรันงานต่อ เพื่อที่จะให้ได้ค่า OEE สิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้เกิด Overproduction ค่ะ ซึ่งเป็นความสูญเปล่าที่เกิดจากการผลิตเกินความจำเป็น และเป็นความสูญเปล่าที่อันตรายร้ายแรงที่สุดค่ะ เพราะอะไร 1. ทำให้เกิด Inventory เสียพื้นที่จัดเก็บ เสียแรงงานในการขนย้ายไปเก็บ แล้วก็เสียแรงงานในการขนย้ายกลับมาตอนที่จะใช้งาน 2. ทำให้ไม่รู้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ย capacity หรือกำลังการผลิตที่เหลืออยู่เนี่ยมีอยู่จริงๆเท่าไหร่ ทำให้เสียโอกาสในการขยายลูกค้าใหม่ๆค่ะ และ 3. ผลิตออกมาเป็น WIP เป็น Inventory ซึ่งเป็นต้นทุนจม จะต้องเสียเงินเพื่อที่จะถือครองสินค้าก้อนนั้นเอาไว้ก่อน เพราะว่ายังขายไม่ได้ แล้วอาจจะส่งผลต่อ cash flow หรือกระแสเงินสดทำให้เกิดมีปัญหาได้ค่ะ ดังนั้นเมื่องานหมดอย่าเอางานอื่นมารันเพื่อที่จะให้เครื่องได้ทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วค่า OEE จะได้ สิ่งที่ควรทำเมื่องานหมดก็คือ หยุดเครื่องชัตดาวน์ตามแผนการผลิตไปเลยค่ะ เมื่อหยุดเครื่องแล้ว ค่า OEE ไม่ได้ลดลง แต่จะได้เท่าเดิมเหมือนกับเครื่องรันตอนตามปกติเลยค่ะ จบไปแล้วทั้ง 10 EP กับเรื่องของ OEE อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาเกี่ยวกับ Lean กับ Dr. Lean หมอลีน พัฒนาคนก่อนพัฒนางาน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ